จ้า มาพบกับ จุ๋มพาโชคกับเปิ้ลพาโชคเนาะจ้า มื้อนี้สิได้พาพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆมาขอขนมไทย จากพ่อปู่ฤาษีมุนีศรีแสงเพชรเนาะจ้ะณขณะนี้พ่อปู่ฤาษีมุนี ก็สิได้เริ่มทำพิธี มาขอขนมไทยประจำวันที่ หนึ่งทับสิบทับหกแปดนะจ๊ะณขณะนี้ก็ขอเชิญพ่อปู่ฤาษีมุนี ทำพิธีได้เลยจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพเพ กาเม จารุ เป คิริสิขรตเต จันตาริเค วิมาเน ทีเปรเท จะคาเมตลุวนะขหาเนเคหาวตุ มิหิเคเต ภุมาจิยันตุเทวารวิสเมยกะ คันธ ปนาคัง ติสันตาสันติเกยังมุนิรวัจนังสาโทเม สุนันตุ พุทธสวนกาลุ ยัมปทัน ตัง ธัมมสวนกาลุ ยัมปทัน ตัง สังฆสวนกาลุ ยัมปทัน ตัง นะมะพะทะจะภะกะสะ
ณ ขณะนี้พ่อปู่ฤาษีมุนีก็ได้ทำพิธีเสร็จสิ้นแล้วเนาะจ้า เป็นจั่งใดจ้าพ่อปู่ มื้อนี้มาโผดผาย อ่า งวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนตุลาแม่นบ่จ้า
แม่ แม่นมาโปรดภายมาโปรดภายมาให้โชคกับแม่น
จ้ะมาให้โชคให้ลาภให้พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นได้แม่นบ่จ้า
ให้ได้มีโชคกันเด้อวันที่หนึ่ง
น้ำตาเทียนหยดเรียบร้อยแล้วแม่นบ่จ้าพ่อปู่พิธีทำเสร็จสิ้นแล้วแม่นบ่จ้า
ทำเสร็จสิ้นแล้ว
จ้าซั้นจุ๋มกับเปิ้ลก็สิได้ขออนุญาตพ่อปู่พาพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นเบิ่งเลขน้ำตาเทียนในบาตรนะจ้าขออนุญาตเด้อจ้า พ่อปู่ตูดออกมาให้แหน่ตัวหนึ่งเห็นบ่ชัด เบิ่งเอาแคปเอาเด้อจ้า ชัดเจนแล้วจ้ะพ่อปู่ชัดเจนแล้ว
เดี๋ยว
พ่อปู่พ่อโพดพายพ่อพ่อแม่แม่ผู้เพิ่นตีบ่ออกทายบ่ถูกแน่จ้า
อืม
เห็นเป็นตัวใดโพดพายพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นแหน่
<coughs> หกเก้าแปดเลขที่นี่มันมีหกเก้าแปดหกเจ็ดเก้า
ว่ามันคักแล้วติพ่อปู่
คักงวดนี้ว่าจะให้แตกสามตัวพุ่นเด้
อ
เพิ่นมาโพด
ื มก็สั่นจุมจุมขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่ขอขออนุญาตพ่อปู่ฤาษีให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เบิ่งนะจ้า
เอาพากันเบิ่งพากันตีเอา
จ้าเบิ่งเอาแคปเอาเด้อจ้าเด้อหกเก้าสองเป็นตัวแถมเด้อจ้าตัวเก้าสองเป็นตัวแถม
อืมเป็นตัวแถมละหกเก้าสอง
แต่ว่าก่อนอื่นจุมพาโศกก็ขออนุญาตพ่อปู่ฤาษีแป๊บหนึ่งนะจ้ะเอ่อพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆจั่งใดก็อย่าลืมติดตามอีกช่องช่องหนึ่งนะจ้ะเป็นเพิ่นมาอิงมาอ่าโพดมาผายมาอิงจุมพาโศกก็คือ เปิ้นพาโศกเด้อจ้ะอย่าได้จั่งใดก็อย่าลืมไปกดติดตามเพิ่นนำเด้อจ้ะเด้อเพื่อช่องหนึ่งเพิ่นก็มาติดตามพ่อปู่ฤาษีคือกัน จั่งใดอย่าลืมพ่อพ่อแม่แม่ไปติดตาม เปิ้นพาโศกอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้าเด้อจั่งใดพ่อปู่ก็ขอให้พ่อปู่อวยพรให้กับพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นแหน่จ้า
เอาพากันมีโชคมีโชคมีไส กันสุคนเด้อมื้อนี้เด้อเอาโศกใส่ไหลเข้ามาที่มาแล้วบาดนี้โศกโศกโศกมา
จ้าสาธุสาธุสาธุยกย่อมือใส่หัวเด้อจ้าเด้อจังใดสำหรับคลิปคลิปนี้ ก็ ขอให้พ่อพ่อแม่ โศกๆมันมาสู่ผู้สู่คน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับจุ๋มพาโศกแล้วก็เปิ้ลพาโศกเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปคลิปนี้จบเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า